ครับสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผม Yoshi เกรซนะครับกับเกม SCP-B 87 ชั้นแห่งความตายนะครับ ก็เป็นเกมที่แบบไงผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ เออ ก็เล่นไปแล้วนะเมื่อคืนตอนตีสี่นะฮะก็เล่นกับอ่าแขกรับเชิญ ตอนนั้นอ่า เกิดไฟเสียขึ้นมาก็อดดูกันเข้าไป ผมก็เลยต้องมารีวิวใหม่เลยนะฮะ แต่ผมจะบอกว่าผีเนี่ยมันจะโผล่มาต่างกันนะฮะ อย่างเช่นเราเล่นครั้งแรกเจอชั้นยี่สิบห้าพับพับเรามันมาชั้นที่แปดโอ้ แล้วตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะมาตอนไหนนะครับ เราก็ต้องเดินไปทางสว่างนะฮะ ใครทักมา กูไม่ตอบ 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 ตอนนี้เราต้องวัดใจตัวเองว่าเรามีขีดจำกัดแค่ไหนนะฮะ ข้างหลังมีอะไรวะ เบ้ ตืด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 ดำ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 ตาเสือดาว ดำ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 จะดำดำจะดำดำจะดำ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  ดำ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  จะดำดำดำ อ๋อตรงนี้ทางตันนะฮะ จำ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  ก็เราต้องเดินไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้อยู่ชั้นที่สี่นะฮะ นี่กูเดินขึ้นหรือกูเดินลงเนี่ย โอ้ยเสียสันหลังครับ ฮัลโหล เส้นกระตุกนะฮะไม่มีอะไร ชั้นนี้ก็ยังไม่มีอะไรเด็ดขาดนะ มันยังไม่โผล่มาหรอก ผมจะไม่ได้มันโผล่มาชั้นไหนนะ ก็เลยเล่นไป ไม่มีครับชั้นนี้ ชั้นหกดิ เฮ้ยชั้นหกดิ ชั้นหกแล้ว คือใครที่เล่น ด่านนี้ไม่ได้นะครับผมจะบอกว่าให้เราไปที่ไฟล์ Option นะฮะเปลี่ยนไฟล์ขนาดวิดีโอนะฮะเพราะว่าตอนแรกที่เราได้มานะจะเป็นขนาดวิดีโอที่คอมเรารับไม่ได้นะฮะ สำหรับ Windows เจ็ด นะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิ เอ็กซ์ พี ดิเออ เอ็กซ์ พี เจ็ด เจ็ด เล่นได้เจ็ดเล่นเล่นปืนสกายแม่งก็ทำกูหลอนอะ กูว่าชั้นเจ็ดกูก็เจอ ก็ยังไม่เจอนะครับ โอเคฮะ โอเค อืม โอเคฮะเดินไปกี่ชั้นแล้วเนี่ย เดินไปก้ม ก้มมุมต่ำอย่างเดียว นะฮะ ก็ใจก็คนดูก็อาจจะใจสั่นไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยปกติมันต้องโผล่มาชั้นแปดไม่ใช่หรอ อ้าวแล้วไง พ่อมึงเอ้ย มึงไม่ฆ่ากูเลยล่ะ โอ้โห กูเดาผิดแล้วไง กูอยากจะวิ่งอ่ะไปดึง แปดสิบเจ็ดชั้น แดกข้าวมันไก่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะ เห็นนะเห็นนะเมื่อกี้ใครเห็นนะ เฮ้ยข้างหลังไม่มี เฮ้ยจิ๊บไม่มีอะไรนะครับ เฮ้ยจิ๊บไม่มีอะไรนะครับเฮ้ยจิ๊บไม่มีอะไรนะครับมาไม่มีอะไรนะ ฮัลโหล I could the end to the world one Hello สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำประกันฮะคุณจะทำประกันกับผมไหมครับประกันของเรารับตั้งแต่ชั้นใต้ดินจนชั้นชั้นสวรรค์เลยนะครับประกันของเรานั้นดีและขายติดอันดับหนึ่งเลยนะครับ เสียงอะไรวะ ใครทำอะไร โอเคเราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆ ประกันของเราเริ่มราคาตั้งแต่ แปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทถ้วนครับประกันฟรีด้วยนะฮะ เฮ้ย ข้าวมันไก่อยู่ตรงหน้ายังไม่ได้แดกเลยแดกไปแค่นิดหน่อย เอาวะ เพื่อแฟนเพจของเรานะเราจะเล่นเกมนี้ให้นะ ส่วนใครที่อยากให้ผมโหลดเกมไอที่เกมที่ถ่ายรูปผีนะผมก็โหลดมาแล้วนะฮะผมโหลดมาแล้วอ่ะทั้งสองภาคเลยภาคสามกับภาคสี่นะฮะ ก็ รอให้มันโหลดเสร็จ แต่เนื่องจากว่าภาคสี่เป็นวิน Windows Nintendo Wii นะฮะมันไม่ใช่ของ พี ซี นะฮะ อาจจะ งงๆนิดหน่อยนะฮะกับการเล่นนะฮะ ไม่เห็นเจอเหี้ยอะไรเลย ก็มันต่ำ โอเค ต่อไปชั้นที่สิบหกแล้วนะครับ ก็ไม่เจออะไรเลย ชาดำ ไม่เจอครับ โอเคฮะหรือว่าเรา เอาไปชั้นที่สิบเจ็ดละ แปดสิบเจ็ดลบ บี ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยมามามาเฮ้ยมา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  เฮ้ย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  อะไรวะ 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 อะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ย ตกใจหมด Holy shit ชั้นที่สิบแปดนะครับ ไอ้เชี่ยพ่อมึงตายในทุ่งข้าวสาลีเหรอไอ้สัตว์ แหมเห็นกูเล่นคนเดียวไงแหมแกล้งกูใหญ่เลยไง ทีคนอื่นแม่งแกล้งนิดเดียว โอเคเราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะฮะว่าเราไม่รู้หน้าตาตัวละครหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งเกมนี้น่าจะทำแบบเห็นแบบน่าจะมีทอสสักทอสนะ มีทอสเลสโตอย่างนี้นะไม่ใช่ไมครับไอ้บ้า เอ้ยนายชบลีเทบัว เอ้ยนายชบลีเทบัว ชบลีเทบัวตัวตัวบอกแล้วแล้วเราแหลมเป๊บเลย ยำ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  เข้าสู่ชั้นที่ยี่สิบแล้ว เราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆ อ้ายเราจะรอดถึงชั้นที่แปดสิบเจ็ดไหมเนี่ย นะครับ เราต้องรอกันต่อไปนะฮะ เนี่ย โอ้ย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 แอบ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 โอ้ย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  โอ้ย พ่อมึงตายเลยไอ้สัส โหเอาเลยมึง กูก็ขนลุกดิ กลัว ชั้นที่ยี่สิบสอง ลืมแดกข้าวครับแป๊บหนึ่งแดกข้าวก่อน อืม โอ้ โอ้ เป็นข้าวมันไก่ที่อร่อยมาก คือลงคอได้ง่ายเลย ยี่สิบสี่แล้ว ข้างหน้าเลยเพื่อนทางสว่างอยู่ข้างหน้า นี่มันชั้นที่เท่าไหร่แล้ววะยี่สิบห้านะครับ ชั้นที่ยี่สิบห้านะฮะเราสามารถมองชั้นได้ที่ บนซ้ายมือสุดเลยนะฮะยี่สิบหกแล้ว ตรงเนี้ยกูตายที่กูตายเลย โอเคฮะ โอ้ นี่ชั้นรอบมาจากชั้นที่ยี่สิบหกได้เหรอเนี่ย เย้ กูว่าชั้นที่ยี่สิบเจ็ดกูเจอ ชัวร์ ยี่สิบเจ็ดละ ก็ยังไม่เจอ เชี่ยร้อนว่ะ อย่าโผล่มาดิ ลงมาได้ชั้นที่ยี่สิบแปด โอ้ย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 แอบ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  มันมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โห มาไม่บอกกูเลย มาอย่างนี้มึงฆ่ากูตายเลยดีกว่าไหมเนี่ย สัตว์ ที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบเก้าแล้วเย้เค ผ่านสถิติที่เราตายมาแล้ว ลงไปเรื่อยๆน่าจะถึงชั้นทางสว่าง โอ้ย คันเฮ้ยสามสิบละเย้เคกูผ่านสถิติเก่าได้แล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มาแล้วไงกูไม่รอดแล้ว